มันก็จะหนีเข้ารังนะครับไม่ต้องกลัวครับไม่มีต่อยครับผึ้งผึ้งนี่ไม่ค่อยดุครับ ไม่ดุโดนฟันจะหนีเข้ารังหมดเลย ชาตญาณของมันครับ มันนึกว่าไฟไหม้ครับ นึกว่าไฟไหม้มันก็จะรีบไปดูดไอ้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 น้ำหวานอ่ะเต็มท้องเลยพอท้องมันแข็งอ่ะ มันจะ งองอก้นเนี่ยถอยเราไม่ได้ครับคือเทคนิคมันมีอยู่แค่นี้นะครับเทคนิค
ว่ามันเห็นไฟมันนึกว่าไฟ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงผึ้ง กลุ่มเลี้ยงผึ้งบ้านใหม่ปากดง รวมตัวเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงผึ้ง สันเทพปาน ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงผึ้ง เป็นผู้ผลักดันให้เกิดการเลี้ยงผึ้งในบ้านใหม่ปากดง มา เจ็ดถึงแปด ปีแล้ว เรียกว่าน้ำผึ้งช่วยสร้างอาชีพสร้างรายได้ ให้กลุ่มผู้เลี้ยงผึ้งปีละหลายหมื่นบาท เพราะน้ำผึ้งจากบ้านใหม่ปากดงนั้น มีระบบการเลี้ยงผึ้งที่สมบูรณ์ที่สุด จึงทำให้น้ำผึ้งมีรสหวาน และหอมกลิ่นเกสรดอกไม้ น้ำผึ้งที่ดี ควรมีรสหวานหอมไม่ขมเฝื่อน ไม่มีรสหรือกลิ่นไหม้ ที่แสดงว่าน้ำผึ้งนั้นได้รับความร้อนสูงเกินไป ในขบวนการเก็บหรือบรรจุ
ย้ายไปหาแหล่งอาหารหรือไม่ถ้าไม่งั้นก็ต้องให้อาหารเสริม คือเสริมมัน ให้ตัวมันเยอะพอมันเยอะขยายแน่นกล่องแล้วนะครับเราก็เคลื่อนย้ายไปเก็บ น้ำหวานที่อื่น แบบทุ่งธนวันบานเนี่ยเราก็ย้ายไปเลยครับ แล้วก็ย้ายไปเลย
แล้วก็พอไป
เราเราจะแยกกล่องเราก็ต้องเพาะนางพญาครับ เพาะนางพญาคือเขี่ยตัวหนอนเนี่ยเขี่ยตัวหนอนเข้าไปล่อ และผึ้งงานไว้สี่วันถึงสิบเอ็ดวันเนี่ยครับ มันจะมีช่วงนี้มันจะมีต่อมอาหารเรียกต่อมอาหารมันก็จะผลิตอาหารเนี่ย มาป้อนไอ้ตัวหนอนตัวเนี้ยให้กลายเป็นนางพญา ถ้าเราไม่เอานางพญาแล้วเขี่ยตัวหนอนทิ้งเราแค่นมผึ้งมาใช้ครับตัวนี้ครับเรียกรอยัลเยลลี่ครับตัวนี้ครับนมผึ้ง
นมผึ้ง
ครับเป็นนมผึ้ง
เอาไปทำอะไร
ครับเนี่ยมันจะเกาะเฉยมันไม่ทำอะไรหรอก
ตอนนี้มันตอนนี้มันกำลังทำอะไรดูด
คือคือตอนนี้มันทำความสะอาดด้วยป้อน
มันจะต้องรีบสร้างนางพญาเลยครับ
น้องมันด้วย ป้อนอาหารครับเรียกป้อนอาหาร
อยู่ใกล้ศูนย์พึ่งต่อยได้เป็นร้อย
แล้วก็ดูแลพวกพวกพวกไอ้ตัวดักแด้เนี่ยครับ
มันมัน
ทำความสะอาดต่อเติมซ่อมแซมอะไรพวกนี้ครับ
ทยอน พันฟองต่อวันต่อวันเนี่ย
นี่ครับเห็นไหมครับ ตัวนางพญาครับนี่เนี่ยตัวคานเนี่ยลมบอกว่ากลัวผึ้งต่อยเหมือนกันนะครับกลัว อบรมก็ไปยืนอยู่ข้างหลังครับว่าคนคนที่ที่ที่ได้รายชื่อเข้าไปเนี่ย เข้าไปจับคอนจับอะไรเล่นจับผึ้งพลิกดูอะไรแต่ผมไม่เข้าใกล้นะครับ พอได้ผึ้งเข้ามาจริงๆแล้วต้องเข้าครับ ต่อยเป็นต่อยอะ แล้วไอ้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 พิษผึ้งนี่มันมันมีประโยชน์ไงถ้าถ้าโดนถ้าโดนผึ้งต่อยเนี่ย พิษมันจะมีประโยชน์คือคือจะได้อ่ามันแก้โรครูมาติซึมครับปวดข้อปวดกระดูกปวดเอวอะไรพวกนี้มันหายครับ